เรามาทาน bgrn ก่อนนอนกันดีกว่านะคะ bgrn นะคะดีท็อกล้างลำไส้นะคะที่ดีที่สุดเลยนะคะล้างถึง4ระบบด้วยกันนะคะขับล้างสารพิษ ดูแลเรื่องระบบปัสสาวะระบบอุจจาระแล้วก็ ระบบตับระบบเลือดนะคะวิธีการทานง่ายมากๆทานกับน้ำเย็นนะคะหรือน้ำอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ100 ml เท่านั้นนะคะแล้วก็คนแล้วเนี่ยเขามีกากใยไฟเบอร์ที่เยอะมากๆนะคะแนะนำคนให้ละลายแล้วดื่มให้หมดทันทีนะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเข้มข้นมากๆมีกากใยไฟเบอร์ที่เยอะมากนะคะ นี่เลยน้ำ100 ml นะคะ แล้วก็ทานน้ำเปล่าล้างแก้วตามได้เลยนะคะตัวนี้ช่วยลดพุงนะคะลดพุงพุงยุบนะคะแล้วก็ขจัดของเสียต่างๆออกจากร่างกายนะคะพวกขจัดไขมันเก่านะคะแล้วก็ป้องกันไขมันใหม่ด้วยตัวนี้นะคะเตย love มากๆนะคะ8ชั่วโมงรู้เรื่องทำงานนะคะ ที่สำคัญนะคะมีส่วนผสมของ ไฟเบอร์ที่เยอะมากแล้วก็มีผลส้มแขกนะคะที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายหรือยาระบายจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเราจะปวดบิดหรือแสบท้องไม่มีทางเด็ดขาดนะคะก็คือกินbgrnแล้วเนี่ยถามว่ากินได้ทุกวันไหมกินได้ทุกวันเลยนะคะไม่มีอันตรายแต่อย่างใดนะคะ กินตอนไหนกินตอนนอนค่ะอย่างเช่นเรานอนบางคนทำงานกะดึกหรืออะไรเงี้ยเนาะจะนอนแบบ8 โมง 10 โมงก็กินตอนก่อนที่เราจะนอนเลยค่ะคือร่างกายอ่ะเอาจริงๆร่างกายไม่รู้นะคะกลางวันดึกดื่นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะรู้แค่ว่าเรานอนเวลาไหนให้เรากินก่อนนอนแค่นั้นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะbgrnนะคะตัวนี้1ซองหูผสมด้วยอะไรบ้างหูเตยชอบมากๆเป็นดีท็อกล้างลำไส้ที่ ดีมากๆเพราะว่า1ซองเนี่ยเทียบเท่ากับการที่เตยจะต้องกินผัก1กิโลครึ่งโอ้ my god คือแบบเยอะมากนะคะแต่ว่าไม่ต้องเลยเราเพียงแค่กินอันเนี้ยวันละซองก่อนนอนเท่านั้นหรือบางคนนะคะจะทานเป็น วันที่เรากินมื้อหนักมาวันที่เรากินชาบูบุฟเฟ่หรือแบบกินเหล้ากินเบียร์อะไรอย่างนี้มาก็สามารถกินตัวเนี้ยเพื่อดีท็อกล้างลำไส้ได้เลยนะคะใช่แล้ว love ๆเลยเจ้าตัวนี้นะคะ กินแล้วเนี่ยลดสิว ผิวจะดีขึ้นด้วยนะคะลดสิวผิวขาวใสเพราะเอาง่ายๆเราถ่ายของเสียออก มันก็เลยทำให้สุขภาพผิวเราดีนะคะหมดปัญหาเรื่องสิวเรื่องอะไรต่างๆไปได้ด้วยในตัวเลย